สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณ 7 โมง 33 นาทีพี่น้อง ก็มืดฟ้ามืดฝนพี่น้อง มืดแฮงขนาดเลย กำลังมืดมา มืดมาพี่น้อง ฝนก็ได้ผูกมืดมาเลย วันนี้นาตาลีก็สิพาอัน ไปเก็บผักใส่หมก ทำเมนูอาหารคือเก่าพี่น้อง ต้องทำแต่เช้าเพื่อสิแล้วนาตาลีเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลย เก็บแถวนี้แหละ โอ้ งัวกัดเบิดแล้ว แต่ว่าเราก็เก็บก่อนนั่นล่ะพี่น้อง มาเก็บให้เบิ่งอีก ยอดมันเบิดเลย อันผักนี่ก็กินเป็นเด้อพี่น้องนี่ แฮงหวานแฮงกรอบผักอันนี้นะ เอาไปลวกจ้ำแจ่ว แต่ว่ามันมีน้อย แล้วพี่น้อง เราก็เก็บได้แน่แล้วพี่น้อง นี่เด้ เก็บก่อนหน้านั้นหั้นนะ แต่มาให้เบิ่งอีกเทื่อที่สอง ได้เห็ดขาวนำ งวดนี้เฮาเก็บคักพี่น้อง เฮาบ่ได้เก็บยาว เอาสั้นๆ มันจะกินง่าย เอาไปกันเลยพี่น้อง หมกคือเก่าพี่น้อง หมกผักไส่คือเก่า ก็บ่ว่ากัน ต้องเมนูเก่า ที่จริงปลาก็มีทำบ่กินพี่น้อง นี่นะปลานะ ปลากด แต่นางบ่อยาก ไว้นี่ก่อน น่าสิอยากแบบนี้พี่น้อง หมกผักสะไล มื้อนี้คือสิกินง่ายพี่น้อง หมกงวดนี้คือสิกินง่าย เพราะว่าเฮาเอาก้านเอาหยังออกเบิด เหลือแต่ยอดอ่อนๆกับใบมันพี่น้อง นี่เด้ กินง่ายอยู่ เอาคือหลุม กาหลายเติบ หมกแต่เช้า เพื่อสิแล้วก็สวยเติบพู้นแหละ ก็ได้เห็ดขาวนำพี่น้อง เห็ดขาว เห็ดอันออกนครติ้ว เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง มีแต่แป้งนัว มีแต่ชูรสกับแป้งนัวพี่น้อง เฮาก็สิขยำขยำเข้ากันจักหน่อยนี่แหละ เพราะว่าเราบ่ต้องใส่หลาย เพิ่นว่า แล้วก็ใส่ปลาแดกเนาะ ปลาแดกนำ เดี๋ยวจะคนเข้ากัน เพิ่นว่าให้ใส่ต้นหอมนำเพิ่นน่ะ แต่ว่าต้นหอมเฮาบ่มีพี่น้อง มีแต่หัวหอมมัน อันนั้นเอาไว้ปลูก ใส่น้ำมันพืชแทน บ่มีน้ำมันหมู แต่ว่าบัดเฮาไปใส่ เฮาไปกินน่ะ บ่ได้มีเด้พี่น้อง น้ำมันหมูบ่เห็นน่ะ เฮามากลับมาคนเข้ากัน เพื่อให้เพิ่นทั่วแน่ หอมเด้ คือสิกินง่ายอยู่ <coughs> คือสิกินง่ายอยู่ บ่คืองวดนั้น บ่คืองวดที่ผ่านมาดอกพี่น้อง ผ่านมามันมาอยู่มายะ มีแต่อันเครือมันหั่นน่ะ ชิมมันก่อน คือยังจางอยู่ ใส่ปลาแดกไปอีกหน่อยหนึ่ง ปลาแดกกับปลาแดกปรุง มีแต่แป้งนัว มีแต่ชูรส อันนี้ก็ได้ หมกนี่ก็บ่โดนดอกพี่น้อง ก็ได้หมกใบไม้เนาะ หมกยอดไม้มันก็บ่โดนดอก มีเห็ดนำ โอเคแล้ว หมกเลย ใบตองบักใหญ่พี่น้อง ย่านมันบ่พอ แต่ยังมีเสียงดังหน่อยๆ เพราะว่าก้านมันเด้ เฮาเอาก้านมันมาหมก ใส่ตอกมัด ไม่ใช่ยางนะ ตอกมัด กะเมนูนี้เนี่ยกะหมกสองเทื่อ สามเทื่อนี้แล้วก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ สามเทื่อนี่แหละค่ะ นาทีก็อยากคอแหบ อยากเป็นหวัดพี่น้อง เฮาเอานอนโต่งพัดลม เฮาอันจึ้งพัดลมใส่ มันละฮ้อน มันอยากเป็นหวัด เห็ดก็ยังบ่ออก หน่อไม้ก็ไปหลายเทื่อหลายทีแล้วก็ยังบ่อยากไปพี่น้อง มากินนี่ก่อนเนาะ หมกเรียบร้อยแล้ว ที่จะถาเบิ่งนำกันพี่น้อง แล้วแหละพี่น้อง ลองเบิ่ง ลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใด ทุกคนกำลังรอลุ้นอยู่พี่น้อง กำลังรอลุ้นอยู่เป็นหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นโอ๊ยเอาผ้าเนี่ยมาห้องมัน ขออนุญาตเด้อพี่น้อง หน้าตานางก็จังซี่เลยพี่น้อง คันเด้ยุงก็กินเพราะยุง หน้าตานะ <laughs> เด้พี่น้องเดี๋ยวนี้แหละ คักได้ แท้กินกิน กับบ่หลวงบ่หลายคันมัน มกแล้วก็น้อยเดียวนึง ว่าสิเว้าบ่หลุดจังบ่กายจักเทื่อ มืดฝนพี่น้องฝนอยากตก กินเห็ดก่อน เห็ดขาว ฮ้อน ฮ้อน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  นะ ครับ คันว่าผู้มักขมก็คือคักคันว่าผู้บ่มักขมก็คือบ่แซ่บ หวานเป็นลมขมเป็นยาแซ่บพี่น้อง มันก็บ่ได้ขมแห้งดอก ขมน้อยนึง งวดนี้กินง่ายกว่างวดก่อนมันบ่มีเส้นมันบ่มีอันนั้น โอ้ยยังพมักกัดก็ได้ ผู้มักขนาดผู้มักขมก็คือแซ่บพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน คิดอยากจะคืนนี่ผม ปลาน่ะก็มีทำบ่กินไม่อยาก ปลากดพี่น้องปลากดขึ้นห้วยน้ำฝนตกนี่แหละ ตอนนี้กำลังมืดฝนมาอยู่พี่น้อง ลุ้นกันตกบ่ เห็ดกะแซ่บได้ โอ้ ไผอยากกินก็ลองเบิ่งเด้อ ฮะ สำหรับคนมักขมก็บ่ขมแฮง อันถามถึงว่ารสชาติบ่ รสชาติเป็นจั่งใด นี่สำหรับคนมักขมก็ออกว่า ออกแซ่บๆ ออกนัวๆ ขมๆ พี่น้อง ถ้าผู้บ่มักขมก็คือว่าบ่อยากแซ่บเนาะ ถ้าว่าผู้มักขมก็ลองหมกลองเบิ่ง เครื่องปรุงนางก็บ่มีหยังหลาย ถ้าว่ามีน้ำมันหมูก็ใส่น้ำมันหมู แล้วก็ปรุงรสคือเฮาปรุงนั่นแหละ แต่ถ้าบ่มีน้ำมันหมูก็ใส่น้ำมันพืช แล้วไปละคาบหนึ่ง ยังคาบต่อไป <laughs> หัวดังๆ มันเขายามมาคำเด้อ เมนูชุดใหญ่ จ้ำน้ำ วันนี้น้ำบ่เหี่ย พี่น้อง ใบตองดี หมกกะฟ้าวแน่ หิวข้าว ว่าท้องเป็นกระเพาะ กะสุกอยู่ สุกอยู่ พอดีกินนั่นล่ะ ถามว่าคิวบ่ บ่ได้คิวเด้พี่น้อง หอม ก็คือคนมักอะไรพี่น้อง คนมัก ก็คือเฮามักลูกมักผัว จั่งว่าได้มาเป็นลูกเป็นผัวเนาะพี่น้อง เหม็นก็ว่าหอมแล้วจั่งว่าเอากันได้นะพี่น้อง อันนี้ก็หอม อันนี้ก็แซ่บ ขมก็ว่าหอม ฝนตก คำสุดท้าย ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมนางกินหมกผักสะไลเนาะ ก็แซ่บแซ่บ ลองเบิ่งเด้อ